ครับมาดูโอกาสของกัญชงนะครับ เมื่อก่อนนั้นอาจจะถือว่าเป็นพืชเสพติดนะครับแต่ก็มีการปลดล็อกมาแล้วนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งตอนนี้ใช่
พืชกัญชงเป็นพืชเศรษฐกิจใหม่นะครับ ที่หน่วยงานภาครัฐนั้นได้มีการปลดล็อกจากยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 5 นะครับ
ค่ะ ซึ่งผู้ที่สนใจนะคะก็ขออนุญาตปลูกได้อย่างถูกกฎหมายนะคะ
ครับ
ซึ่งอนาคตของพืชกัญชงในมุมมองของภาคเอกชนตอนนี้จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามได้จากรายงานค่ะ
ประเทศไทยเป็นประเทศแรกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนที่ปลดล็อกพืชกัญชงออกจากสารเสพติด โดยเหลือเพียงช่อดอกที่ยังเป็นยาเสพติด แต่เปิดโอกาสให้ประชาชน ภาคเอกชน สถาบันการศึกษา ขออนุญาตปลูก จำหน่าย ครอบครอง สกัด นำเข้าและส่งออก ทั้งเพื่อการศึกษาวิจัย ปรับปรุงพันธุ์ ใช้ทางการแพทย์ ใช้เชิงพาณิชย์และอุตสาหกรรมได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย สารคานาบิทอลหรือ CBD คือหัวใจสำคัญที่ทำให้กัญชงกลายเป็นพืชเศรษฐกิจ เนื่องจากเป็นสารที่พบมากในช่อดอก มีมูลค่าและความต้องการในตลาดโลกสูง เนื่องจากมีฤทธิ์ผ่อนคลายระบบประสาท รักษาอาการโรคจิตประสาท ฟื้นฟูระบบสมอง โดยไม่มีผลกระทบต่อสุขภาพ ถูกใช้มากในอุตสาหกรรมอาหาร อาหารเสริม และเครื่องสำอาง นายสุธีรวัฒน์ทองคำฟู คือหนึ่งในผู้เริ่มปลูกกัญชงเชิงพาณิชย์และอุตสาหกรรม หลังจากเข้าร่วมโครงการปลูกกัญชงเชิงวิจัยกับสถาบันการศึกษาในปี 2562 ระบุว่าสายพันธุ์กัญชงในไทยเน้นเส้นใยให้สาร CBD น้อย ทำให้ต้องนำเข้าเมล็ดพันธุ์จากต่างประเทศที่ให้สาร CBD สูงกว่า ซึ่งการปลูกกัญชงเป็นพืชทางเลือกที่น่าสนใจ และอาจมีสายพันธุ์ของไทยในอนาคต
ผมว่ามันก็เป็นโอกาสหนึ่งนะฮะในการเขาเรียกว่าจริงๆแล้วผมไม่ได้อยากให้ใช้คำว่าเป็นพืชหลักนะครับเพราะว่ามันจะเป็นพืชทางเลือกมากกว่าแต่ด้วยในกระแส สังคมและกระแสโลกตอนนี้ในการใช้ CBD เนี่ยแล้วก็ประโยชน์ของ CBD ที่ออกมาเนี่ยก็ผมก็ว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับแล้วก็ ราคาก็ยังค่อนข้างสูงอยู่ก็จะเป็นตัวเลือกหนึ่งเท่านั้นในการที่จะเกษตรกรเนี่ยจะ หันมาทดลองปลูกกัญชงเพื่อเชิงพาณิชย์ดูครับ ผมคิดว่าตอนนี้ทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเนี่ยก็ต่างหลายๆที่นะครับก็เริ่ม มาทำวิจัยเพื่อพัฒนาสายพันธุ์แล้วนะครับผมว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยสายพันธุ์ภายในประเทศก็น่าจะเกิดขึ้น ภายในไม่เกิน2ปีน่าจะมีละน่าจะใช้ได้ละ
ทางด้านนายสุรนาถกิติรัตนเดช ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายบัญชีและการเงินบริษัท R&B Food Supply จำกัดมหาชนระบุว่าบริษัท R&B ได้รับใบอนุญาตปลูกและสกัดสารจากกัญชงในเชิงพาณิชย์และอุตสาหกรรม โดยปลูกกัญชงสายพันธุ์นำเข้าจากต่างประเทศ และทำสัญญารับซื้อช่อดอกกัญชงจากเกษตรกรที่ได้รับอนุญาตปลูก มีตลาดหลักคือเครื่องดื่มและอาหาร คาดว่าภายใน 5 ปีกัญชงไทยจะไปสู่ตลาดสากล
เรามองว่ามันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในประเทศไทยนะครับ โชคดีที่ประเทศไทยเป็น ประเทศแรกในภาคพื้น Southeast Asia ตะวันออกเฉียงใต้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนะครับที่ได้เริ่มตรงนี้นำร่องไปก่อน เพราะฉะนั้นเราได้ เริ่มพัฒนานะครับตั้งแต่การปลูกอะไรก็ตาม ให้มันมีประสิทธิภาพได้ productivity เรื่องต้นทุนเรื่องผลิตผลออกมาเนี่ย ได้จุดคุ้มทุนที่สุดนะครับ อันนี้เป็นโอกาสที่เราให้สามารถส่งออกได้ด้วยนะครับ เรามองว่าภายใน 4-5 ปีเนี่ย เกษตรกรไทยน่าจะมีศักยภาพพอ แล้วภาคธุรกิจเองก็น่าจะช่วยกันขับเคลื่อน ให้มันสามารถอยู่ในรูปของทั้งในประเทศด้วย แล้วก็ส่งออกได้ด้วย อันนี้น่าจะเป็นประโยชน์ในภาพรวมครับ
160,000 ล้านบาท คือมูลค่าตลาดกัญชงโลกในปี 2563 และเมื่อรัฐบาลไทยปลดล็อกการปลูกกัญชงอย่างถูกกฎหมายเป็นประเทศแรกในภูมิภาคอาเซียน ย่อมหมายถึงโอกาสเติบโตในตลาดโลกที่มากกว่าประเทศอื่นในภูมิภาค แต่การปลูกกัญชงผู้ปลูกจะต้องขออนุญาตอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เพื่อสร้างตลาดกัญชงที่ยั่งยืน ซึ่งผู้สนใจขอรับรายละเอียดได้ที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทั่วประเทศ พงศกร วุฒิเดชถ่ายภาพ ธีรพงษ์โลหะวัชระ ทีมข่าว NBT เชียงใหม่ รายงาน